สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกฤษณ์Surelyกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงตามราศีเกิดนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่มาทำนายให้กับคนที่เกิดในราศีธนูหลังจากที่ผมทำไปแล้วสามคลิปก็คือราศีธนูราศีเมษราศีกุมประจำเดือนเมษายนแต่ด้วยสถานการณ์ของบ้านเราตอนนี้กับไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดอยู่ ก็เลยส่งผลทำให้ทางกองฉลากเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการออกฉลากรางวัลนะครับจากเดือนเมษายนก็เลื่อนไปออกในช่วงเดือนพฤษภาคมหมดเลยนะครับเพราะนั้นแล้วมีคำถามเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับกับท่านที่ถามเข้ามาหลากหลายนะครับว่าตกลงแล้วซื้อหวยของราศีธนูเนี่ยยังเหมือนเดิมอยู่ไหมยังซื้อในเวลาเดิมอยู่ไหมตัวเลขยังคงเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าแล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับต้องซื้อเวลาไหนตอนไหนอย่างไรนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าผมต้องมาทำใหม่นะครับคลิปนี้จะเน้นในเรื่องของโชคลาภการเงินอย่างเดียวนะครับไม่เกี่ยวกับเรื่องของการงานในกรณีถ้าอยากจะดูเรื่องของการงานเนี่ยนะครับต้องบอกว่าให้ย้อนกลับไปดูใน ราศีธนูช่วงเดือนเมษายน คลิปนี้เรียกง่ายๆว่าเป็นคลิปของท่านที่เกิดในราศีธนูประจำเดือนพฤษภาคมเกี่ยวพันกับเรื่องของโชคลาภการเงินอย่างเดียวนะครับ เราจะมาดูกันว่าคนราศีธนูเนี่ยยังคงมีโอกาสทางการเงินแล้วก็โชคลาภยังอยู่เหมือนเดิมหรือไม่อย่างไรแต่ที่แน่ๆเลยมีอย่างหนึ่งที่สอดแทรกเข้ามาสำหรับคนราศีธนูคือให้หาโอกาสไปซื้อเครื่องมือแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องช่วยหายใจหน้ากากอนามัยหรือว่าแม้กระทั่งเจลล้างมือหรืออะไรต่างๆก็ตามหากแม้มีกำลังมากพอก็สามารถที่จะช่วยเหลือในส่วนของโรงพยาบาลที่ขาดแคลนได้อีกทั้งเลือดอะไรต่างๆตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะขาดแคลนเพราะฉะนั้นใครที่สามารถไปได้ไม่ได้ติดขัดอะไรหรือว่ามีความปลอดภัยมากพอก็สามารถที่จะไปทำเหล่านี้ได้แต่ถ้าสมมติคนราศีธนูเนี่ยยังไม่มีโอกาสได้ไปทำก็สามารถทำได้ก็คือหนึ่งชาวราศีธนูในเดือนนี้นะครับพฤษภาคมให้ทำบุญด้วยการซื้อปลาในตลาดที่เขาจะฆ่าเนี่ยใครที่มีกำลังมากหน่อยก็อาจจะซื้อมาหลายๆอย่างอันดับแรกก็คือปลาช่อนปลาไหลปลาตะเพียนปลานิลอะไรก็ตามอย่างทุกอย่างเนี่ยอย่างละสิบเจ็ดตัวที่เขากำลังจะฆ่าในตลาดสดนะครับเอาไปปล่อยในท่าที่เป็นอภัยทาน แล้วจะส่งเสริมดวงชะตาโชคลาภให้คนราศีธนูเนี่ยมีโอกาสโดดเด่นขึ้นมาเหมือนเดิมนั่นแสดงว่าเดือนเมษายนเนี่ยไม่มีโชคก็จริงไม่มีโชคเพราะว่าฉลากเลื่อนการออกแต่ว่าก็ยังคงมีโชคสำหรับชาวราศีธนูในช่วงเดือนพฤษภาคมเหมือนเดิมแล้วแถมยังต้องบอกว่าคลิปนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนด้วย ถ้าสมมุติออกวันที่สองพฤษภาและสิบหกพฤษภาชาวราศีธนูมีโชคทั้งวันที่สองและก็วันที่สิบหก ส่วนว่าจะเป็นตัวเลขอะไรเดี๋ยวเรามา ดูกันครับ คนราศีธนูในช่วงเดือนพฤษภาคมดวงการเงินถือว่าโดดเด่นพอสมควรมีโชคจากหนึ่ง รถราที่ใช้อยู่ประจำสอง บรรพบุรุษที่ล่วงลับดับสูญไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเลขพศเกิดเลขอายุ เลขโลงศพที่หากแม้เราจำได้ คนราศีธนูจะมีโอกาสเกี่ยวพันกับสิ่งเหล่านี้ที่สำคัญที่สุดให้ทำบุญด้วยการหนึ่งทำบุญใส่บาตรทานศีลภาวนาอย่าได้ขาดดูแลคนในบ้านอันเป็นพระอรหันต์ของลูกก็คือพ่อกับแม่ดูแลท่านอย่าให้ขาดตกบกพร่อง แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับถ้ามีโอกาสก็หาโอกาสไปทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือหรือปล่อยปลาที่เขากำลังจะฆ่าในตลาดก็จะส่งผลทำให้คนราศีธนูมีโชคมีลาภได้เหมือนเดิม โชคลาภของคนราศีธนูมาจากทางทิศตะวันตกมาจากคนผิวขาวอายุใกล้เคียงกันในช่วงงวดวันที่สองพฤษภาคม แต่ดวงการเงินมาทางทิศเหนือเพราะนั้นเวลาที่คนราศีธนูจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงให้ตั้งจิตอธิษฐานหันหน้าไปทางภาคเหนือ นึกถึงองค์เทพทันใจหรือนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเมืองเหนือของทางเชียงใหม่หรือของภาคเหนือแล้วตั้งจิตอธิษฐานขอบุญกุศลที่เราได้สั่งสมบำเพ็ญมาให้มีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภการเงิน แล้วเสี่ยงโชคกับผู้คนที่อายุใกล้เคียงกับเราแต่เป็นคนผิวขาว ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามให้ซื้อกับคนที่อายุใกล้เคียงกันบวกลบไม่เกินสองปีนะครับลักษณะมาจากทางทิศตะวันตก คนที่มาขายอาจจะอันนี้คือง่ายๆเลยไม่จำเป็นที่จะต้องออกไปซื้อให้เหนื่อยละนะครับในกรณีถ้ามันสุ่มเสี่ยงที่จะต้องเจอกับไวรัสโควิด สิบเก้า เราสามารถที่จะซื้อผ่านทางออนไลน์ได้เลยอันนี้ถ้าซื้อผ่านทางออนไลน์ซื้อได้เลยนะครับ โดยอาศัยอิงตัวเลขจากหนึ่งเลขอายุของบรรพบุรุษที่เราฝันถึงหรือเลขที่มาจากทะเบียนรถของเราเองเป็นหลักนะครับในกรณีถ้ามีโอกาสได้เดินออกไปซื้อคนราศีธนูให้ซื้อกับคนผิวขาวอายุใกล้เคียงกันจะบังเกิดโชคลาภทางด้านการเงิน คนราศีธนูในช่วงวันที่สองพฤษภาคมให้หลีกเลี่ยงการซื้อหวยงวดวันที่สองพฤษภาคมให้หลีกเลี่ยงการซื้อหวยกับผู้ชายผิวเข้มอายุมากกว่า ทุกคนที่เกิดในราศีธนูผู้หญิงผู้ชายให้หลีกเลี่ยงซื้อหวยกับผู้ชายผิวเข้มรูปร่างผอมสูง อายุมากกว่าเราประมาณห้าปีเจ็ดปีอย่างนี้อย่าไปซื้อถ้าซื้อก็ไม่มีโอกาสที่จะถูกแถมเรายังจะถูกเขากินเรียบอีกด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าจะต้องการเสี่ยงโชคเพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จให้ซื้อกับคนผิวขาวอายุใกล้เคียงกัน ในส่วนของตัวเลขนำโชคของคนราศีธนูในช่วงวันที่สองพฤษภาคมก็คือเลขหนึ่งเลขศูนย์เลขเจ็ดเลขสองเลขสี่วันที่คนราศีธนูซื้อแล้วจะมีโอกาสประสบความสำเร็จก็คือให้ซื้อในช่วงเดือนเมษายน วันที่สิบสาม สิบสี่วันที่สิบ วันที่สิบวันที่สิบสามวันที่สิบสี่วันที่ยี่สิบสองวันที่ยี่สิบเจ็ดและวันที่สองนะครับสองนี่ก็คือสองพคนะครับไม่ใช่สองตุลาไม่ใช่สองเมษายนนะวันที่สิบวันที่สิบสาม สิบสี่ ยี่สิบสอง ยี่สิบเจ็ดและสองพฤษภาคม เวลาที่คนราศีธนูซื้อแล้วจะมีโชคมากที่สุดก็คือเวลาสิบโมงเช้า สิบโมงเช้านะครับ ในกรณีคือทุกวันก็ตั้งแต่ที่ผมบอกไปก็คือตั้งแต่วันที่สิบวันที่สี่วันที่สิบสาม สิบสี่ ยี่สิบสอง ยี่สิบเจ็ดให้ซื้อในช่วงเวลา สิบโมงเช้าแต่ถ้าเป็นช่วงเย็นให้ไปซื้อในเวลาบ่ายสองนะครับให้ไปซื้อในเวลาบ่ายสองเอาง่ายๆนะครับก็คือว่า ให้ไปซื้อในเวลาบ่ายสองโมงนะครับถ้าเป็นช่วงเย็นนะครับสองโมงตรงเป๊ะนะครับสิบโมงก็คือต้องสิบโมงตรงเป๊ะซื้อกับคนผิวขาวอายุใกล้เคียงกันก่อนซื้อให้หาโอกาสเดินทางไปทำบุญปล่อยปลาปล่อยปลาในตลาดที่เขาจะฆ่าจำนวนสิบเจ็ดตัวนะครับปลาอะไรก็ได้เลือกมาอย่างหนึ่งนะครับแล้วไปปล่อยในเขตอภัยทานหรือถ้ามีโอกาสทำบุญถวายพวก เวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ยารักษาโรคให้กับโรงพยาบาลก็สามารถทำได้อันนี้ถ้าใครที่มีกำลังทรัพย์มากพอก็สามารถที่จะบริจาคช่วยเหลือในส่วนของ เครื่องช่วยหายใจหรือว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากอนามัยเจลล้างมือหรืออะไรต่างๆที่ต้องการขนาดนี้สามารถที่จะบริจาคได้เลยจะส่งผลทำให้คนราศีธนูในช่วงวันที่สองพฤษภาคมมีโชคมีลาภในส่วนของวันที่สองพฤษภาคมเวลาที่ซื้อแล้วถูกโฉลกที่สุดก็คือ เวลา เจ็ดโมงเช้าถึงสิบโมงเช้านะครับคือเจ็ดโมงถึงสิบโมงนะครับเจ็ดโมงถึงสิบโมงเช้าในช่วงวันที่สองพฤษภาคม คนราศีธนูในช่วง วันที่สองพฤษภาคมซื้อหวยให้ซื้อกับคนที่เขาเดินขายหรือปั่นจักรยานขายอย่าซื้อกับคนที่นั่งอยู่กับที่ยกเว้นแต่ว่าเราจะซื้อผ่านทางออนไลน์ถ้าซื้อผ่านทางออนไลน์ลองดูว่าคนขายเนี่ยผิวขาวหรือเปล่าบางทีใช้แอปอะไรเปล่าแต่ว่าคืออายุใกล้เคียงกันเนี่ยซื้อได้เลยวันที่สองพฤษภาคมคนราศีธนูยังมีโชคลาภเหมือนเดิมต่างแต่ว่าเวลาซื้อเปลี่ยนแปลงไปนะครับซื้อในช่วงวันที่สิบวันที่สิบสาม สิบสี่ ยี่สิบสอง ยี่สิบเจ็ดและวันที่สองพฤษภาคม วันที่สิบวันที่สิบสาม สิบสี่ ยี่สิบสอง ยี่สิบเจ็ดคือเดือนเมษายนให้ซื้อในเดือนเมษายน ให้ซื้อในช่วงสิบโมงเช้าตอนเช้ากับเวลาบ่ายสองโมงตอนบ่ายนะครับซื้อกับคนผิวขาวอายุใกล้เคียงกันจะมีโอกาสประสบความสำเร็จโชคลาภทางการเงินดีมากนะครับโชคลาภมาจากทางทิศตะวันตกแต่ดวงการเงินมาทางทิศเหนือตั้งจิตอธิษฐานถึงทางเหนือแล้วแล้วซื้อหวยได้เลยอันนี้คือในช่วงวันที่สองพฤษภาคมคราวนี้มาดูในวันที่สิบหกพฤษภาคมซึ่งเป็นงวดที่สองวันที่สิบหกพฤษภาคมคนราศีธนู มีโชคกับผู้หญิงอายุมากกว่าผิวเนื้อดำแดง นะครับจำไว้นะผู้หญิงอายุมากกว่าผิวเนื้อดำแดงที่มาจากทางทิศตะวันออก คราวนี้เปลี่ยนแล้วนะมาจากทางทิศตะวันออกผู้หญิงผิวเนื้อดำแดงอายุมากกว่าคือสมมุติเราอายุเท่าไหร่ก็ตามต้องมองว่าเขาอายุมากกว่าเราอย่างน้อยสุดต้องมีห้าปีขึ้นจึงจะเรียกว่าอายุมากกว่าถ้าบวกลบสองปีนั่นคืออายุใกล้เคียงกันอยู่แล้วเพราะนั้นให้ซื้อกับคนอายุมากกว่า ผู้หญิงผิวเนื้อดำแดงอายุมากกว่ายิ่งถ้าสมมติคนคนนั้นเนี่ยมีลูกด้วยอันนี้ถือว่าโดดเด่นมากหากเราซื้อไม่ได้นึกไม่ออกไม่ฝันอะไรเลย ให้ลองตั้งจิตอธิษฐานดูถึงสิ่งที่เราปรารถนาหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถืออยู่แล้วลองให้คนคนนี้เขาเสี่ยงโชคให้เขาหยิบมาให้หรือจะซื้อผ่านทางออนไลน์ก็ได้ ในช่วงวันที่สิบหกพฤษภาคมคนราศีธนูเลขนำโชคก็คือเลขสองเลขหนึ่งเลขสี่เลขศูนย์เลขเก้าเลขสาม สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า สาม สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า สาม ในช่วงวันที่ สิบหก พฤษภาคม เสี่ยงโชคกับผู้หญิงผิวเนื้อดำแดงอายุมากกว่า ก่อนซื้อหวยให้ไปทำบุญด้วยการหนึ่ง ถวายสังฆทานให้กับญาติที่ล่วงลับดับสูญไปแล้ว หรือทำบุญบริจาคโลงศพให้กับมูลนิธิ ช่วงเวลาที่ซื้อดีที่สุดเลยนะครับ ประสบความสำเร็จมากที่สุดก็คือให้ซื้อในช่วง เวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ ส่วนวันที่เนี่ยให้ซื้อในช่วงวันที่ สิบสอง นะครับ สิบสอง พฤษภานะครับ แล้วก็วันที่ วันที่แปดนะครับ เดี๋ยวผมขอเรียงวันที่ก่อนนะครับ วันที่แปด แล้วก็วันที่สี่ แล้วก็วันที่เจ็ด แล้วก็วันที่สิบสามนะครับ สิบสอง อ่ะ สี่ เจ็ด แปด สิบสอง สิบสาม นะครับ สี่ เจ็ด แปด สิบสอง สิบสาม ในช่วงวันที่ สิบหก พฤษภาคม เลขนำโชคก็คือเลขสอง เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขศูนย์ เลขเก้า เลขสาม นะครับ เวลาที่ซื้อก็คือถ้าเป็นซื้อช่วงบ่ายให้ซื้อในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกา โอ้ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โทษที ซื้อในเวลาบ่ายสองโมงนะครับ ในช่วงบ่าย แต่ถ้าเป็นช่วงเช้าให้ซื้อในช่วงเวลานะครับ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ช่วงเช้าให้ซื้อในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ของวันที่ สี่ วันที่เจ็ด วันที่แปด วันที่สิบสอง และวันที่สิบสาม ในส่วนของวันที่สิบหกนะครับ ถ้าเป็นหวยออกวันที่สิบหก วันที่สิบหก ให้ซื้อในช่วงเวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ เสี่ยงโชคกับคนผิวเนื้อดำแดงที่เป็นผู้หญิงอายุมากกว่า สถานที่ซื้อผมเชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะซื้อผ่านทางออนไลน์ แต่ถ้าสมมุติมีโอกาสได้เดินทางไปตลาด หรือว่าไปซื้อกระพงกับข้าวก็ซื้อจากตรงนั้นได้เลยนะครับ แต่ลองดูว่าจะมีใครมาปั่นจักรยานไหม แต่ผมเชื่อว่าน่าจะลำบากนิดหน่อย เพราะฉะนั้นถ้าในกรณีไม่มีใครมาปั่นจักรยาน ก็ให้ซื้อกับคนที่เขาเขานั่งอยู่ทางทิศอ่าอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับ เป็นแบบนั้นจะดีที่สุด หรือผู้หญิงที่ขายอยู่แล้วอยู่ทางทิศตะวันออกนะครับ ซื้อกับผู้หญิงเหล่านั้น ดวงของคนราศีธนูก็จะยังมีโชคเหมือนเดิม คลิปนี้จะบอกตรงนี้นะครับ ดวงการเงินของคนราศีธนูยังคงเปล่งปลั่งสดใสอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นยังไม่มีอะไรคลาดเคลื่อน จะมีบ้างก็คือช่วงเวลาการซื้อ นะครับ แล้วก็ เลขที่ออกมาเท่านั้นเองนะครับ เอาละเดี๋ยวมาสรุปให้อีกครั้งหนึ่ง ชาวราศีธนูในช่วงวันที่สองพฤษภาคม หรือว่าประจำเดือนพฤษภาคมเนี่ยดาวราดาวราชาโชคของชาวราศีธนูยังคงโดดเด่นอยู่ทางทิศตะวันตก แต่ว่าการเงินอยู่ทางทิศเหนือ ตั้งจิตอธิษฐานไปทางทิศเหนือแล้วขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ก่อนจะซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ให้ทำบุญด้วยการปล่อยปลาในตลาดจำนวน สิบเจ็ด ตัว ปลาอะไรก็ได้นะครับ ไปปล่อยในเขตอภัยทานสงฆ์นะครับหรือว่าเราจะซื้อเครื่องมือแพทย์บริจาคให้กับโรงพยาบาล หรือว่าบริจาคเงินช่วยเหลือเครื่องมือแพทย์บริจาคโลหิตก็ได้นะครับ เลขที่มีผลแรงมากก็คือเลขเกี่ยวกับเรื่องของทะเบียนรถ เกี่ยวกับ อายุของบรรพบุรุษที่ล่วงลับดับสูญไปแล้วนะครับ ซื้อหวยกับคนผิวขาวอายุมากกว่าไม่เกินสองปี น้อยกว่าไม่เกินสองปี ที่ที่มาจากทางทิศตะวันตก แต่ว่า ดวงเราการเงินมาทางทิศเหนือ เราซื้อกับคนแบบนั้นได้เลยนะครับให้หลีกเลี่ยงซื้อกับผู้ชายผิวเนื้อดำแดงอายุมากกว่าในงวดวันที่สองพฤษภาคมวันที่สิบหกพฤษภาคมให้ซื้อหวยกับผู้หญิงอายุมากกว่าผิวเนื้อดำแดงที่มาจากทางทิศตะวันออกดวงการเงินโดดเด่นถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับก่อนซื้อให้ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ทางทิศตะวันออกอาจจะเป็นเขาคิชฌกูฏ หรือว่ารอยพระพุทธบาทที่ไหนก็ได้หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ทางทิศตะวันออกแล้วเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับผู้หญิงอายุมากกว่าเวลาที่ซื้อของวันที่ อของช่วงวันที่สิบหกก็คือเวลาเดี๋ยวนะ ซื้อในวันที่สี่วันที่เจ็ดวันที่แปดวันที่สิบสอง สิบสามและวันที่สิบหกเวลาที่ซื้อในช่วงวันที่สี่วันที่เจ็ดวันที่สี่วันที่เจ็ดวันที่แปด สิบสอง สิบสามก็คือเวลาบ่ายสองโมงกับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเวลวันที่สิบหกให้ซื้อในเวลา สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับแล้วชาวราศีธนูก็จะยังคงมีโชคมีลาภจากการซื้อหวย ซื้อลอตเตอรี่อยู่เหมือนเดิมนะครับอันนี้มาชี้แจงกันแค่นี้ก็พอนะครับเพราะว่าบอกว่าราศีธนูมีโชคก็ยังคงมีโชคอยู่นะครับในส่วนของท่านที่กังวลใจว่าจะมีโชคไหมแล้วต้องซื้ออย่างไรบ้างให้เข้ามาดูคลิปนี้นะครับเป็นของคนราศีธนูแต่ว่าเน้นในเรื่องของโชคลาภการเงินเป็นหลักเอาละครับคลิปนี้นะครับบอกกันเท่านี้ผมว่าน่าจะละเอียดแล้วนะครับส่วนเลขนำโชคก็ให้ดูในคลิปเลยนะครับนะครับให้ฟังเอานะว่าเลขอะไรบ้างสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วเดี๋ยวเหลืออีกสองคลิปสอง สองราศีก็คือราศีเมษกับราศีกุมซึ่งจะมาทำให้ฟังกันว่า โชคลาภของคนราศีเมษกับราศีกุมเนี่ยยังคงอยู่หรือไม่อย่างไรสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วมีความสุขมากๆสวัสดีครับ